ข่อยเจออีกแล้วพี่น้อง ข่อยเจออีกแล้วดอกหนึ่ง อุ้ยดอกงามอยู่ด้วยเนี่ย วายวายวายสวยอยู่นะเธอ เธอสวยอยู่นะ เก็บเก็บพี่น้องเก็บ ตัดเลยค่ะ วาย งามอยู่จ้างามอยู่ สีสันสดใสนะจ๊ะเธอสวยจ้ะสวย ข่อยว่าข่อยเจอแล้วพี่น้องดอกนี่ ปาดคืองามแท้อีหลา ปื้ดดอกบางใหญ่นึงแม่งามหายพี่น้องมึงเนี่ย ปาดขาเพิ่นแม่ ปืดปืดปืดปาด ปืด อือหือ ปาดคือดอกใหญ่แต่อือขอปัดปาดเนี่ยเถอะพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่หายอือ เบิ่งเนี่ย เอ้ย ดอกนี่ทากก็กินนะเด้อจ้าเด้ อยายแก้วบ่เอาเด้อจ้ายายแก้วเอาไว้ให้ทากกินจ้า พี่น้องก็เจออีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้า เอาได้บ่น้อ เอาได้อยู่พี่น้อง ทากมันกินไปหน่อยนึงเอาได้อยู่เนาะ เอาไปตากแดดจ้า มาหาจักรยานน้อยของเรา เสียงนกทะเลาะกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ยยายแก้วสิบ่ได้เข้าป่าหลายมืออยู่เด้อจ้ะ สามสี่มือพุ่นละยายแก้วมีงานจ้ะ ยายแก้วมีงานติดต่อกันสามสี่มือก็สิบ่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ข่อยว่าข่อยเจอ เห็ด ขาลายหมวกส้มจ้า อุ้ยเอาได้บ่นี่ อืดงามแท้ แข็งแข็งอยู่ไหม เอาได้อยู่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้ายเอาได้อยู่จ้า ปื้อดอกใหญ่หนึ่ง งามอีกต่างหาก เบิ้งพี่น้องเบิ้ง หมวกส้มขาลายจ้า ยังอ่อนๆอยู่เด้อจ้าเด้อ ยังอ่อนๆอยู่จ้า ดอกนี่คืองามแต่พี่น้อง ปาดงามแท้อีหลา เฮ้ยดอกใหญ่หนึ่ง ปาด งามเนาะพี่น้องเนาะดอกนี่เอ้ยเห็ดตึบปึบอยู่เอ้ยงามงามงาม ดอกนี้ทากคนกินแล้วจ้ะ เอาไว้ทากคนกินเนาะจ้ะเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ทากกินเพิ่นหรือแม่ว่าไงเฮ้ยทากกิน ไปจอจับ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว พอแล้วอีกดอกหนึ่งจ้าอุ้ยโอ้ยจะเหม็นเนาะงัดค่อยๆหนึ่งก็แตกพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดแห้งพี่น้อง ฝนบ่ตกอาทิตย์หน้าฝนตกคือสิมีเกิดจะดอก ป่าแห้งแห้งไหม บรรยากาศในป่า แห้งแล้วก็เงียบจ้ะ ไปป่าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปน้ำกันเด้อจ้ะเด้อไปป่าใหม่จ้า จักรยานหน่อยค่อย พี่น้องยายแก้วมาป่าใหม่เด้อเด้อเห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปู แต่ว่ายายแก้วบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อยายแก้วบ่มักกิน เนี่ยกำลังเกิด นี่อีกพี่น้อง อุ้ย หลายอยู่เด้อเนี่ย แต่ว่ายายแก้วบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อเนี่ย คุณน่ะ อุ้ยออกหลายอยู่ มาเด้อยาวเอ้ยมาเก็บเอาเห็ดเด้อยาวพี่นะพี่น้องเห็นบ่ เห็ดมันปูจ้ะ แต่ว่ายายแก้วบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อ นี่อีกอุ้ยดอกใหญ่อยู่เด้อนี่ มาเด้อยาวเอ้ยมาเก็บเห็ดเด้อยาว หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องมึงเนี่ย อุ้ยหลายอยู่เด้อนี่หลายอยู่ เก็บหรือบ่เก็บดีวะ มีเห็ดอยู่หลายอยู่ไหมอยู่บ้านก็ได้ อู้หลายเติบหลายเติบ อันนี้เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกที่กินมาได้เด้อจ้ะเด้ออันนี้ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เนี่ย ทั้งนี้เอิญอันเห็ด เห็ดอิหยังกับบ่ฮู้แล้วจ้ะซื้อภาษาอังกฤษเอิญยากยาก เห็ดสีชมพูทั้งนี้เอิญเห็ดสีชมพูเอิญเห็ดปิ้ง ว่ามีหนอนเลยไหม เอาบ่เอานี่พี่น้องเอาไปย่างปนแซ่บแซ่บเลยนี่จ้าเด้อเนี่ย เห็ดสีชมพูจ้าทั้งนี้เอิญแมนเห็ดสีชมพูแหละมันจะง่ายดีเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้เพิ่นตัดต้นใหม่ไหม ตัดต้นใหม่เบิดเลย เห็ดไข่มุกพี่น้อง เห็ดไข่มุกสีชมพูจ้ะ นี่อีกสามดอก เห็ดไข่มุกจ้ะ กินได้เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ เจ๊แก้วเอาเด้อจ้ะเจ๊แก้วสิเก็บไปให้หมู หมูเพิ่นกินอยู่จ้ะ หมูเพิ่นสิแกงสิป่นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเก็บไปเพิ่นเพิ่นเอาอยู่จ้ะว่ามีหนอนในนี่พี่น้อง ดอกงามงาม อืมหญ้าขึ้นสูง บ่ค่อยอยากย่างเลยพี่น้องป่านี่หญ้าขึ้นสูงย่านเห็บแหม เห็บหลาย ป่านี่ เห็ดไข่มุกพี่น้อง กำลังตะปูติปิ จะเก็บไปให้หมู เก็บไปให้หมูเด้อจ้าเด้อ กำลังอ่อนๆอยู่ ตั้งแต่ขึ้นเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เห็ดอันนี้เริ่มออกแล้ว เห็ดไข่มุกจ้ะ เห็นไหมพี่น้องปึ๊บ กำลังออกออก นี่ดอกหนึ่ง อุ้ยดอกนี้เป็นตาหักโอ้ย หักจ่อย ได้บ่เนาะพี่น้อง มีหนอนไหม มันมีหนอนจะบ่เอาหรอกเนาะ อันนี้คู่เหมือนเด้อจ้ะ คู่เหมือนกินบ่ได้เด้อเนี่ยคู่เหมือนเพิ่น คู่เหมือนไข่มุกจ้ะ สามดอกพี่น้อง โอ้ยหนอน โอ้ย เกิดมากับหนอนหลดเนาะเจ้านี่ก็ได้ เอาดอกเดียวนี่แหละพี่น้อง ดอกอ่อนๆนี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ยดอกนี้งามว่ามีหนอนไหม เฮ้ย พี่น้องก็เจอเห็ด เห็ดพึ่งเลือด ป้าดดอกนี่แม่คือใหญ่แท้ เอ้ยแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เอ้ยเกิดแต่ยามใดละอีหลา บ่เก็บเด้อจ้าเด้อบ่เก็บเอาไว้เพิ่นให้เพิ่นเป็นเชื้อเด้อจ้าเด้อ พี่น้องยายแก้วกลับบ้านกันเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ กลับบ้านเราดีกว่า โชคดีเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย สรุปผลงานมื้อนี้ของยายแก้ว ได้เต็มตาหน่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อได้แกงหนึ่งอยู่จ้า นี่แหละผลงานของยายแก้วมื้อนี้จ้า ป่า